อ่ารถคันนี้นะคะเป็นรถที่ชมพู่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะชมพู่
คุณเกสรค่ะ เด่นเด่นเลยนะพี่อ๊อฟ
เด่นเด่นคืออะไรเบาะหนัง
เบาะหนัง ใช
เอ้า
่
เบาะหนังนี้มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงชม
อันนี้หนังแท้นะ
หนังแท้เหรอ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่อ๊อฟ
โอ้โหเธอนี่มันใจปั้มจริงเลยนะลูกค้าหลายคนบอกว่ามันรับประกันจริงหรือเปล่าไหนใบรับประกันอยู่ไหน
พี่อ๊อฟเปิดให้ดูได้เลยค่ะ
โอ้โห เนี่ยค่ะเขาติ๊กเลยนะคะว่าสามปีค่ะของเราแนะนำลูกค้าชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ค่ะ
Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซี นะคะตอนนี้ค่ะดาวเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเอง
ไม่ใช่
ไม่เอาอันนั้นไปลงนะ
หรือว่าใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะหลังจากที่เราพาไปดู อี พี ที่แล้วค่ะที่มีการรีวิวเกี่ยวกับการตกแต่งรถนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม SP หรือรุ่นท็อปนั่นเองค่ะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่ายังไม่มีรุ่นอื่นเลยเหรอออฟฟี่ทักเข้ามาสอบถามเรานะชมพู่
อืมใช่พี่อ๊อฟ
อยากได้รุ่นอื่นๆบ้างที่ราคาถูกลงแต่ถ้า เอส แอล ก็รู้สึกว่ามันยังแบบราคามันยังสูงไปอ่ะชมพู่
ใช่พี่อ๊อฟ
ในบาง อ่าในบางอย่างก็อาจจะไม่ได้จำเป็น
อืม
อ่าแต่ทีนี้อยากได้ราคาที่ถูกลงแล้วก็สามารถใช้งานได้ครบอย่างเงี้ยชม
ใช่มันครบเครื่องนะ
มันครบเครื่องเลยกับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ
ใช่
วันนี้ค่ะเดี๋ยวออฟกับชมพู่จะพามาดูกันค่ะมาดูที่ด้านหลังเราเลยนะคะอ่ารถคันนี้นะคะเป็นรถที่ชมพู่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะชมพู่
คุณเกสรค่ะ
ค่ะคุณเกสรนะคะน่ารักมากๆค่ะ
น่ารักจริ
ใช่ใช่ค่ะน้องอ่ะไม่ใช่สิคุณพี่เขาขึ้นมานะคะเขาเห็นคันนี้อ่าเขาบอกว่าหูคันนี้มันสวยมากเลยแล้วมันคือรุ่นอะไร
งๆใช่ รุ่นสี่ค่ะ
ค่ะรุ่น C นะคะคันนี้รุ่น C ค่ะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะคะยังไม่รวมค่าสีค่ะชมพู่
อืม
ถ้ารวมค่าสีเข้าไปจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่าสีรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้าสามารถผ่อนรวมในค่างวดหรือชำระแยกก็ได้นะคะแต่พอดีว่าคุณเกสรนะคะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ขอซื้อสดละกันขี้เกียจผ่อนน่ะ
ใช่ค่ะพี่ออฟ โอ้โห
อ่าขี้เกียจผ่อน
ขนาดเศรษฐกิจไม่ดีนะเนี่ยพี่ออฟ
ใช่ค่ะทีเนี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่ารุ่น C รุ่นนี้ค่ะมันเป็นยังไงนะคะเราดูอ่ะรายละเอียดคร่าวๆแล้วกันนะคะว่ารุ่น C ค่ะกระจังหน้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้านหน้านะคะตัวเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าดำด้านค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าดำด้านนะคะก็คือของออฟมาเคยรีวิวรุ่น C ไปแล้ววันนี้เราก็จะดูคร่าวๆแล้วกันนะคะอ่าต่อมาค่ะเรามาดูเลยว่ารถคันนี้ค่ะชมพู่ได้แถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ
อืม โอ้โหพี่ออฟ
ได้ข่าวว่าแถมเกินแบบว่าถึงดวงจันทร์เลยหรือเปล่า
ถล่มมาก ใช่พี่ออฟเยอะมากจริงๆจนจำไม่ได้
กี่รายการคะชมพู่
โอ้โหสามสิบได้อ่ะ
สามสิบรายการค่ะเพื่อนๆ
ใช
ไม่รู้จะแถมอะไรนักหนานะคะ
่ ใช่
ลูกค้าถึงขั้นบอกว่าน้อง พอเถอะ <laughs> พี่สงสารน้องเหลือไว้บ้างนะคะแต่เราเป็นเซลล์อะชม
ใช่แล้วยิ่งลูกค้าน่ารักเนาะ
เรา ใช่ลูกค้าน่ารักค่ะเราจับยัดเข้าไปเลยนะคะลูกค้าไม่อยากได้เราก็ให้ค่ะ
ใช่
<laughs> เรามาดูนะคะอ่าอันดับแรกคืออะไรชมพู่
คิ้วกันศาสตร์ค่ะ
คิ้วกันศาสตร์นะคะมีความจำเป็นนะคะอันนี้
ใช
ลูกค้าห่ลายๆท่านบอกว่าพี่อยากจะไปจอดแบบอ่าเหมือนแบบอาจจะโดนใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจอดใต้ต้นไม้จะได้เปิดระบายกระจกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะพี่ออฟ
อันนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันนะ
อืม
ค่ะต่อมาเรามาดูด้านข้าง แถมอะไรบ้างอีกชมพู่
เด่นเด่นเลยนะพี่ออฟ
เด่นเด่นคืออะไรเบาะหนัง
เบาะหนัง ใช
เอ้า
่
เบาะหนังนี้มันแตกต่างกับที่อื่นยังไงชม
อันนี้หนังแท้นะ
หนังแท้เหรอ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่ออฟ
โอ้โหเธอนี่มันใจปั้มจริงเลยนะ
สุดมากลูกค้าน่ารัก
ลูกค้าน่ารักใช่ไหมกรุบกริบค่ะ
ใช่ค่ะพี่ออฟ
ชมพู่ก็เลยจัดหนักไปเลยนะคะก็คือเป็นเบาะหนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เบาะหนังแท้อันนี้นะคะอ่าเบาะหนังแท้อันนี้มีการรับประกันให้ด้วยค่ะอยู่ที่สามปี
ใช่ค่ะพี่ออฟ
โอ้โหดูสิแบบการตกแต่งมันเนี้ยบขนาดไหนนะคะสีน้ำตาลเข้มอ่ะมันเข้ากับ มันเข้ากับรถเลยนะ
สีรถเลยนะ ใช่ค่ะพี่ออฟ แล้วลายอ่ะสามารถเลือกเองได้นะ
โอ้ลายหมายถึงว่าตัวตะเข็บมาเหรอ
เออ ใช่ทั้งตะเข็บและลวดลายของหนัง
อ๋อทั้งตะเข็บและลวดลายของหนังเราเลือกเป็นแบบไหนอ่ะเป็นตะเข็บคู่
ใช่ ใช่ค่ะพี่ออฟ เป็นตะเข็บคู่ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบว่าตะเข็บแบบไหนคือลูกค้าสามารถ
คือแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อ๋อแล้วแต่เลยและสีเบาะล่ะ
ใช่ สีบอกก็แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะมีให้เลือก
แล้วแต่ลูกค้า
สิบกว่าสีอ่ะพี่ออฟ
โอ้โห
คือลูกค้าชอบสีไหนสามารถบอกทางเซลล์ได้เลย
อ๋อสามารถบอกเซลล์ได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าที่ซื้อออนไลน์ล่ะชมอ่า
สามารถสามารถส่งรูปมาให้ดูก็ได้นะ
อ๋อเราส่งรูปให้ลูกค้าดูได้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ลูกค้าอยากได้สีอะไรตะเข็บแบบไหนการตกแต่งแบบไหนก็แจ้งเราได
ใช่ค่ะพี่ออฟ้ ใช
อ่าแต่ลูกลูกค้าคุณเกสรเนาะคือเข้ามาที่โชว์รูมนะคะก็เข้ามาเลือกตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนังได้เลยนะคะต่อมาค่ะลูกค้าหลายคนบอกว่ามันรับประกันจริงหรือเปล่าไหนใบรับประกันอยู่ไหน
่ ใช่ค่ะ อืม พี่ออฟเปิดให้ดูได้เลยค่ะ
โอ้โห ใบรับประกันเราก็มีให้นะคะเนี่ยค่ะเขาติ๊กเลยนะคะว่าสามปีค่ะของเราแนะนำลูกค้าชัดเจนตรงไปตรงมานะคะเก็บไว้ในเก๊ะให้ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็อันเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ
กล้องหน้าหลังนะคะพี่ออฟค่ะ
เป็นกล้อง กล้องหน้าหลังนะคะ
อันนี้กินได้นะ
อ่า
มันเป็นข้าวกล้อง
อร่อยค่ะโอ้ไม่ใช่ <laughs> กล้องตัวนี้นะคะไม่ได้แถมแบบไก่กาอาราเล่นะคะตัวนี้ค่ะลูกค้าสามารถ search ราคาได้เลยอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท
ใช่ค่ะพี่ออฟ
ยังไม่รวมค่าติดตั้งแล้วก็ยังไม่รวมแวตนะคะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องของเสี่ยวมี่นะคะเนี่ยอย่างดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่คือเราแถมแบบใช้ได้จริงแล้วก็ดีด้วยมีการรับประกันให้อยู่ที่หนึ่งปีนะคะวันนี้ไม่ได้มาเป็นแบบเขาเรียกว่าเซลล์ขายกล้องนะคะเรามาขายรถนะคะ
<chuckles> ใช
อ่าแต่บันทึกหน้าและหลังค่ะอ่า
่ ยังไม่พอนะคะพี่ออฟ
ยังไม่พอมีอะไรอีก
สครับเพจ
โอ้โหสครับ เพจค่ะ ของแท้ไหมคะชม
ของแท้ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
อ๋อมันไม่เหมือนกับที่เราซื้อที่อื่นใช่ไหม
<chuckles> ไม่เหมือนค่ะ
<laughs> ที่อื่นไม่ใช่ของแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแต่
ที่อื่นยังไงไม่รู้แต่ที่นี่ของแท้ค่ะพี่ออฟ
โอ้โห ของแท้นะคะ
ใช่ค่ะ
จ้าแล้วมีอะไรอีก
ยังไม่พออีกค่ะท้าย
ถ้าท้ายโอเคโอเค
เดี๋ยวเปิดให้ดู <chuckles>
โอเค โอเค ลูกค้าบอกว่า แถมเยอะอะไรนักหนา อ้าวถาดท้ายค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ของแท้ค่ะ
ใช่
ของแท้นะคะ มีรหัสโค้ดของ Mazda ค่ะ แล้วด้านหลังคือผ้าอะไรคะ ตัวนี้ค่ะ เราเปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้า เขาก็จะถอดชุดเดิมให้เรานะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าอ้าวอันเก่าไปไหน
มันหายไปไหน ใช่
ใช่ เรายัดใส่หลังรถให้แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
จ้า อ่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าอยากได้ของตกแต่งแบบนี้ อยากได้ของตกแต่ง สามสิบ รายการแล้วกันนะ ทักมาหาพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ของออฟเองนะคะอ่ะออฟขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนละกัน Mazda สอง หนึ่งจุดสาม C นะคะตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเอง และอีกอย่างหนึ่งชมดอกเบี้ย
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงกี่ปีอะ
ห้าปีค่ะพี่ออฟหกสิบงวดเลย
ห้าปี หกสิบ งวดนะจ๊ะ
อืม
เฉลี่ยแล้วผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ได้ของแถมเยอะขนาดนี้
แถมยังได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยนะพี่ออฟเออ
ใช่ค่ะ ถ้าอยากได้ในส่วนของโปรดีๆ แบบนี้นะคะ ทักเข้ามาหาออฟฟี่เลยค่ะ ออฟฟี่อยู่ประจำที่เพจ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะอ่าหรือทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ออฟฟี่ สิบ เอ็ม เก้า นะคะ ยังไม่พอค่ะ มีเบอร์ด้วยค่ะ เบอร์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ หก สอง ค่ะ
ชมพู่นะคะประจำเพจ Happiness นะคะ หรือทักมาในไลน์จีโดยได้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อค่ะ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก ค่ะ
ถ้าอยากได้โปรดีๆ แบบนี้ค่ะ ทักหาพวกเราสองสาวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย